กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดจับแรงงานกัมพูชาลักลอบเข้าไทยผิดกฎหมาย เมื่อ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบ นาฬิกา ชุดทหารพรานนาวิกโยธินที่ ห้าสองสี่ ร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจันทบุรี
โอ้
และตำรวจภูธรบ้านแปลง จับคนไทยหนึ่งคนซึ่งเป็นผู้นำพา พร้อมด้วยแรงงานชาวกัมพูชาอีก สี่สิบหก คน ที่ลักลอบเข้าเมืองบริเวณบ้านคลองบอนอำเภอโป่งน้ำร้อน
เมียนสองปี
จังหวัดจันทบุรีเพื่อส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย
อาศัยอยู่บ้านโป่ง
พลเรือตรีปรารัตน์ รัตนชัยพันธ์ รองโฆษกกองทัพเรือระบุว่า แม้รัฐบาลกัมพูชาจะเชิญแรงงานกลับประเทศช่วงที่เกิดความขัดแย้งชายแดนรุนแรง พร้อมสัญญาจะมีงานและรายได้
เงียนสมบูรณ์
แต่เมื่อกลับไปจริงไม่เป็นตามที่แจ้ง ทำให้แรงงานบางส่วนต้องลักลอบกลับไทยผ่านช่องทางธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง กองทัพและหน่วยงานความมั่นคงจึงเพิ่มการตรวจตราอย่างเข้มงวด พร้อมเตือนคนไทยที่ลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศ ให้คำนึงถึงความมั่นคง หากพบว่าฝ่าฝืนจะดำเนินคดีขั้นสูงสุดโดยไม่มีข้อยกเว้น สนับสนุนเนื้อหาคุณภาพโดย World Gas ธนาคารออมสิน เมืองไทยประกันชีวิต